วิถีกระเทยแก่สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้อยู่วงเวียนใหญ่นะคะ ไม่ได้พามาเดินตลาดนะคะ <laughs> จะพามาอนุสาวรีย์นะคะ แต่ทางจะเดินเข้าไปมันต้องผ่านตลาดนะคะ ก็เลย เห็นไหม วันนี้เรามาในคอนเซปต์ อนุสาวรีย์ที่ออกแบบโดยท่านอาจารย์ศิลป์ พีระศรีนะคะ ในวาระครบรอบ 131 ปีของท่านศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีนะคะ เดี๋ยวนี้เราไปอนุสาวรีย์ต่างๆกันเนาะ ไป มันจะมีทางเดินคนลอดนะคะ เข้าไปในอนุสาวรีย์ได้นะ เก๋ๆ <laughs> เดินลอดใต้ถนนกันนะคะ ไม่เคยเข้ามาดูใกล้ๆอย่างนี้เลยเนาะ นั่งรถผ่านอย่างเดียวนะ <laughs> ถึงแม้ที่ทำงานจะอยู่ใกล้มากก็ตาม แต่ก็ไม่ค่อยเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ เหมือนที่เราเล่นมุกกันสมัยก่อนนะคะ เราก็ชอบเล่นมุกกันว่า อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินถือดาบข้างไหน นะคะหลายคนก็ตอบข้างขวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปล่าเนี่ยข้างเมอรี่คิงนะคะ <laughs> อันนี้เมอรี่คิงนะคะ อันนี้เพิ่งผ่านวันตากสินมหาราชมาไม่นานนะคะ สวยมาก แล้วก็สมพระเกียรตินะคะ จะเห็นว่าตัวพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ มือถือดาบนะคะ ไปขวา ถือดาบไว้นะคะ แล้วก็หันพระพักตร์นะคะ หันหน้าไปทางตะวันออกเนาะนะคะ ทางนี้ทิศตะวันออกนะคะ ที่แดดส่องมานะคะ ก็คือเหมือนการไปตีเมืองจันทบุรีนั่นแหละนะคะ
นี่คือท่านหันหน้าไปทางเมืองจันทบุรี
ใช่ หันหน้าไปทางเมืองจันทบุรี กล้ามดูกล้ามเนื้อมาดิ คนปั้นคือเก่งมากอะ <laughs> ปั้นสรีระมาได้แบบ มาถ่ายตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะคะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้วงเวียนเล็กนะคะ หลายๆคนชอบแบบ ทำไมถึงเรียกวงเวียนใหญ่เพราะว่ามันมีวงเวียนเล็กด้วยนะคะ เราขึ้นไปตรงนู้นกันนะคะ เราจะเดินไปอนุสาวรีย์แห่งที่2นะคะ ไป อยู่บนสะพานพุทธแล้วนะคะคุณผู้ชม ไม่ต้องตกใจไปนะคะไฟเฟยนี้ไว้ทำวิจิตรเจ้าพระยานะคะ จะเห็นว่ามีตลอดเส้นทางนะคะนู่นนะคะลาไปจนถึงนู่นนะคะป้อมวิชัยประสิทธิ์นู่นลาไปนู่นเลยนะคะ ช่วงนี้แบบ ใครลงเรือแบบ dinner cruise ก็จะแบบ คุ้มมากนะคะเพราะว่าได้ดูอย่างนี้ไปฟรีๆเลยนะคะตลอดเส้นทาง มาถึงอีกหนึ่งอนุสาวรีย์นะคะนี่คือพระบรมราชานุสาวรีย์นะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะรัชกาลที่1นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้จะไปด้านหน้าแต่เนื่องจากวันนี้ประตูเขาปิดนะคะดิฉันต้องอ้อมเอานะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปนะคะ ทำไมไม่เปิดเสียดาย <laughs> พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่1นะคะหรือเราเรียกปฐมบรมราชานุสาวรีย์ก็ได้นะคะ แต่ทุกคนจะชินกับสะพานพุทธมากกว่าเนาะ นะคะ ก็ประทับนั่งนะคะทรงเครื่องจักรีเต็มยศนะคะ องค์ใหญ่มากเราไม่ค่อยมาดูแบบ ใกล้ๆเนาะส่วนมากจะผ่านอย่างเดียว <laughs> แล้วเราก็ยกมือไหว้เราไม่ค่อยแบบเข้ามานั่งมาดูใกล้ๆเท่าไหร่นะคะ มีใกล้มาก ย้อนแสงไหม ซูมเข้าไปให้ดูระยะใกล้ๆจะได้ เห็นเต็มพระองค์นะคะ สะพานพุทธนะคะรวมถึงปฐมบรมราชานุสาวรีย์นะคะสร้างขึ้นในสมัย สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์นะคะครบ150ปีนะคะ อ่ะปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วจ้ากรุงรัตนโกสินทร์มีอายุมากี่ปีแล้วจ้า ติ๊กตักติ๊กตักตัก200เท่าไหร่
สอง 27
ไม่ถึง สองเท่าไหร่สองเท่าไหร่ตึกตึกตึก
เห็นไหม
ปีนี้นะคะกรุงรัตนโกสินทร์อายุครบ241ปีนะคะเราอายุ2เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมีงานสมโภชใหญ่นะคะถ้าจะรอนะ250ปี ซึ่งฉันคงอยู่ถึง <laughs> ฉันคิดว่าฉันน่าจะอยู่ถึง
แล้วเรา ไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวเดินทางต่อนะคะไปอนุสาวรีย์แห่งที่3นะคะ เดินได้นะคะ แต่ถ้าใครจะนั่งรถก็ได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่เราคิดว่าการเดินมันก็โอเคดีนะคะไม่ได้เดินไกลมากนะคะแต่ละที่ถ้าเราเดินจริงๆก็ห่างกันสักประมาณ10นาทีเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมอนุสาวรีย์แห่งที่3นะคะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะจ๊ะ ไม่ต้องบอกเนอะว่าอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราข้ามถนนไปเกาะกลางกันดีกว่า ถ่ายตรงกลางน่าจะเลิศ ไม่ค่อยเข้ามาอยู่ตรงกลางเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม ก็แน่นอนนะคะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะก็ <laughs> สื่อให้เห็นนะคะว่าเรามีประชาธิปไตยแล้วนะคะ เป็นพานรองรัฐธรรมนูญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์สำคัญต่างๆนะคะที่เป็นลายปูนปั้นนะคะ โดยรอบนะคะ อันนี้ที่ฝังลงอันนี้เป็นปืนใหญ่นะจ๊ะเป็นกระบอกปืนใหญ่เนาะแล้วเขาฝังลงไปนะคะ
ไหนอ่ะ
โดยรอบทั้งหมด75กระบอก นะคะสื่อแทนอะไรจ๊ะ
อะไรนะ
มันมีอยู่75กระบอกมันสื่อถึงอะไร
ปี2575 2400
2475นะคะเป็นปีเริ่มต้น การที่เรามีระบอบประชาธิปไตยนะคะ ถ่ายไกลๆดูสวยกว่าไม่รู้ดิ <laughs> มันถ่ายใกล้ๆมันดูไม่ครบองค์ประกอบยังไงก็ไม่รู้ ถ่ายไกลๆมันดูแบบ work ดี เก๋เชียว นอกจากมันจะ สื่อถึงว่าเรามีประชาธิปไตยแล้วนะคะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังเป็นเคยเป็นสิ หลักกิโลเมตรที่ศูนย์ด้วย งงละสิ ล่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นหลักกิโลเมตรที่สูง
ก็เป็นจุดเริ่มต้นเนาะสมัยก่อนนะเรายังไม่มีอนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิใช่ปะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปด้วยนะคะ เราก็เลยนับตรงนี้เป็นศูนย์เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางแยกไปหลายๆทางถูกไหมมันมีแยกไปนู่นไปนี่ก็คือถ้าไปนู่นก็คือจะไปปิ่นเกล้าใช่ไหมก็ไปทางตะวันตกไปทางสายใต้ใช่ปะ ถ้าเราวิ่งไปตามเส้นนี้เรื่อยๆอ่ะมันก็จะไปตะวันออกได้ถูกไหมเนี่ยไปเส้นอย่างเงี้ยก็จะไปตะวันออกได้ ถ้าวิ่งออกทางนู้นก็จะไปสายเหนือได้ อย่างเงี้ย นี่คือเขาก็เลยนับตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญแล้วก็เลยนับเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์เริ่มจากตรงนี้นะคะ ต่อมาเรามีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะเราก็เลยนับตรงนั้นเป็น ไปกลายเป็นหลักไปกลายเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์ไปนะคะเพราะว่า ตรงนี้นะมันเป็นแหล่งศูนย์รวมของถนนหลายสายมากกว่าและเป็นของจริงนะอันนั้นนะคือมีพหลโยธินเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถไปสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือได้ด้วยนะคะ ก็เลยนับตรงนั้น ป่ะเดี๋ยวเราก่อนจะไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะเดี๋ยวเรา ไปอีกหนึ่งอนุสาวรีย์ก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับทางเดิมนะคะแล้วก็ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกันเราจะไปสวนลุมพินีกันนะคะไป อนุสาวรีย์ที่4นะคะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่6นะคะหน้าสวนลุมพินีนะคะ ขออนุญาตนะคุณผู้ชม มันไปไม่ได้จริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอยากจะไปคือเขากั้นไว้รอบเลยนะคะต่อให้เดินแบบ ไปข้างหน้า <laughs> ดิฉันว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี นะคะขออนุญาตถ่ายด้านข้างแล้วกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นฉลองพระองค์ชุดเสือป่านะคะ เป็นผู้ให้กำเนิดเสือป่าด้วยแล้วก็ รัชกาลที่6นะคะทรงเป็นผู้ให้กำเนิดสวนลุมพินีนะจ๊ะ
แล้วทำไมถึงเขาต้องถึงสร้างสวนลุมพินี
เขาต้องการให้มีสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทยนะคะก็เลยสร้างสวนลุมพินีขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อว่าสวนลุมพินีตามสวน ที่ประสูติของพระพุทธเจ้าก็คือสวนลุมพินีวันนะคะ
แต่ไม่ได้เป็นสถานที่จัดงานรื่นเริง อย่างนี้ใช่ไหม
ออกจาก BTS มานะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็เจออนุสาวรีย์เลยทันทีนะคะนี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ แห่งสุดท้ายแล้วดีใจจัง อันนี้เป็นที่ระลึกนะคะสำหรับผู้ ที่เสียชีวิตไปนะคะทั้งทหารและพลเรือนนะคะ จากสงครามอินโดจีนนะคะ ก็จะมีรายชื่อนะคะของ ผู้เสียชีวิตแล้วก็ข้างในบรรจุเป็นอัฐิด้วยนะคะ อีเสาสูงๆนี้มันคือดาบปลายปืนเนาะ
ไม่ใช่ปลายหอกนี่
เหมือนการทำเหมือนหอกนั่นแหละก็ดาบปลายปืนนั่นแหละ ก็เหมือนคมหอกอ่ะ นั่นแหละ มี รูปปั้นนะคะอยู่5คนอ้าวแยกออกไหมว่าเป็นอะไรบ้าง
ทหารบกทหาร
ก็เหมือนที่เล่าให้ฟังนะคะมันก็ อันนี้ทหารเรือนะอันนี้ทหารเรือ ตรงนี้คนตรงนี้พลเรือนนะคะแล้วก็อันนั้นทหารอากาศ นะคะถัดไปก็จะมีคนถือปืนเป็น
ตำรวจ
ทหารบก ถ้าถือปืนยาวเป็นทหารบก เดี๋ยวดูชุดก็รู้ อันเนี้ยทหารอากาศใส่หมวกเธอดูดีๆเขาใส่หมวกกันน็อกเห็นปะที่ถือตอร์ปิโดเอาหัวคว่ำลงอ่ะ ใช่ไหมล่ะแล้วใส่หมวกเป็นเหมือนหมวกกันน็อกใช่เหมือนชุดนักบิน เห็นปะพลเรือนเขาถือตำราจริงปะ เนี่ยที่ถือปืนอ่ะเป็นทหารบกจริงปะใส่หมวกเป็นแบบหมวกของทหารบกอ่ะ ไปมุมนี้เลิศมาก หา มุมที่แบบมันไม่โดนอะไรหน่อย ที่นี่มันก็เลยกลายเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ไปนะคะ เพราะว่าถนนแต่ละสายมันไปได้หลายทางนะคะ ทางพหลโยธินไปสายเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ไปทางนู้นก็จะไปซังฮีนะคะ ไปออกสายใต้ได้ นะคะ ทางนี้ก็จะไปออกสายตะวันออกได้อีกไปตะวันตกได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นจุดสำคัญนะคะ แล้วมันก็เป็นแหล่งรวมของผู้คนไปเลย นะคะ จากผู้คนที่แบบมาจากหลาย ๆ ภาคก็จะมารวมกันที่นี่ นะคะ ปลายทางรถตู้รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาสุดที่อนุสาวรีย์ชัยไปเลย น้อยนะคะ นี่คืออนุสาวรีย์ทั้ง 5 ที่นะคะ ผลงานของท่านศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีนะคะ เราฉลองครบรอบ 131 ปีที่ท่านศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีนะคะ เดินทางมากรุงเทพนะคะ ความจริงอยากทำตั้งนานแล้วอยากทำตั้งแต่ช่วงที่ท่านเดินทางมาประมาณเดือนกันยา แต่ตอนนั้นก็ติดนู่นติดนี้นะคะ ไปวันเกิดน้องโหนไปอะไรอย่างงี้นะคะ เยอะแยะไปหมด ก็เลย เลื่อนมาถึงวันนี้นั่นแหละ นะคะ
ท่านเสียที่นี่ใช่ไหม
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตนะคะ ขอวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เหนื่อยมากในการเดิน <laughs> เราขออนุญาตไปหาอะไรกินแถวนี้ก่อนนะคะไว้เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะวันนี้ บ๊ายบายก่อนนะคะ See ya นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
ทางว่าหมู